สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะพาทุกคนมาทำ
แกงแบบว่า สูตรตามใจฉันอีกแล้ว
แกงหน่อไม้นะคะ
เราไม่มีพริก เราไม่มีลูกโดดเราก็ใส่อันนี้นะพริกแดงลงไป
ไปดูขั้นตอนกันได้เลยนะคะ
เผ็ด
ที่เห็นสีเขียวๆนี่คือน้ำใบยะนางนะคะพี่ๆ
เยอะแล้วนะเก็บไว้อยู่
ใส่ลูกโดดลงไปค่ะ
เดือดแล้วพี่ เราใส่เกลือนะคะ ไม่มีลูกโดดเออ ลูกโดดปูกรอบในกล่องแล้ว
วันนี้ฟังเสียงพี่สาวนะคะให้พี่สาวพากย์ให้ค่ะ
เกลือค่ะ
เสียงอาจจะเบานิดนึงนะคะ
ใส่เกลือเสร็จแล้วก็ ขอ ขอใส่บวบก่อนนะคะใส่บวบ แกงหน่อไม้ใส่บวบ นี่ นี่ค่ะ นี่ ใส่น้ำลงไปนิดนึง เราใส่เกลือแล้วนะพี่พี่ แกงแบบ แบบไม่มีอะไรใส่เลยนะ ใส่แค่ปลาร้า ผงนัว อันนี้ข้าวเบื่อเราปั่นเอานะ เก็บตับ เดือดแล้วเราก็ใส่ข้าวเบื่อลงไป ข้าวเบื่อของเราอาจจะไม่เหมือนชาวบ้านนะเราปั่นเอาค่ะ นี่ ใส่ข้าวเบื่อนะคะทุกคนรู้จักข้าวเบื่อไหมคะ ข้าวเบื่อข้าวเบื่อค่ะ นะ นี่แซ่บ ทีเด็ดอยู่ตรงไหนรู้ไหม เด็ดอยู่ตรงไหน นี่ปลา ปลาร้านะคะ เดี๋ยวรอให้มันเดือดก่อนโอ้โห อันนี้ ท่าทางใบยะนางไม่พอ มันไม่เขียว ลืมเอามาจากตะจ่อยนึกว่ามันจะพอ ไม่เป็นไร แค่นี้แหละ แบบ ตามใจ ฉันเลย เดือดเสร็จแล้ว เราก็ ทำการต่อไปปรุงค่ะ รอให้บวบสุกก่อนนะ โอ้โห น่ากินมากเลย สดๆเลยค่ะ อืม อืม น่ากินพี่พี่พี่ แกงหน่อไม้เราใบยานางไม่เขียวเลย ไม่เป็นไร กินได้ กินได้นะคะ พี่พี่กินได้ ไม่เป็นไรค่ะ คิดเอง ทำเอง เสร็จเองนะคะ นี่ผงนัวนะคะ ที่เด็ดอยู่นี่ มีตะปูทุกคน ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เด้อ อันนี้เราชอบส่วนตัว ลงไปค่ะ ใครไม่กินชูรสก็ไม่ต้องใส่ แต่เราหมัก นี่ค่ะ ปลาร้านะคะ ใส่ ปลาร้าหมดขวดเลย อันนี้เราไม่ได้ใส่เผ็ด ข้นมาก อืม แค่นี้ก็อร่อยแล้ว แต่เผ็ดสุดยอดเลยนะ เราใส่รสดีได้ไหม ใส่ได้ ไม่ใส่ใส่ได้ค่ะ แค่นี้เองเครื่องปรุงเราผงนัวเกลือปลาร้าอร่อยแล้ว อร่อยแล้วค่ะ รอให้บวบมันสุกแล้วก็จะเอา ไปค่ะ ผัก ผักอะไรเอ่ย ผักนางตู นี่สอม ข้นมาก แล้วก็ใส่ เราปรุงเสร็จแล้วเนาะเราก็ใส่ผักลงไป โอ้โห ผักเยอะมาก กินยากกินยาก เรารู้สึกน้ำมันจะข้นไปนะ หอม โอ้โห หอมเลย ทีนี้พี่ๆหอมมาก โอ้แต่รู้สึกน้ำมันข้นไปอะใส่น้ำนิดนึง
มากเลย
น้ำมันข้นไปค่ะ
คน คนเข้าเบื่อ
อืม เติมน้ำไปเด้อพี่พี่ นี่ ทีเด็ดเราอยู่ที่ นี่เสร็จแล้วค่ะ รอให้มันเดือดก็ซีมเบิ่งแซ่บเหมือนเดิมค่ะ อืม อร่อยมาก โอ้โห สุดเลยค่ะ พร้อมพร้อมกินแล้วค่ะ พร้อมกินแล้ว อร่อยจริงค่ะ แค่นี้ก็แซ่บได้แล้วทุกคน นี่
กลิ่นหอมมาแต่ไกลเลยนะคะ หอมกลิ่นชะอมกับ
อืม ผักขะแยง
ผักขะแยง ผักนางตู่
เสร็จแล้ว
น่ากินเลยค่ะ
หอมค่ะ รับประทาน แซ่บ เสร็จแล้วทุกคนพี่ๆแซ่บมาก อืม เอาแบบนี้แหละ เสร็จแล้วพร้อมรับประทานค่ะ ไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ปงค่ะปงค่ะ
ป้งหมอละเด้อค่ะพี่
เออ
ป้งหมอพร้อมรับประทาน
อืม เสร็จแล้วค่ะ แต่ยังปรุงไม่เสร็จ
ว้า ว ยกผักมาเป็นส่วนเลยนะคะ ใส่ผักขะแยงผักนางตู่ลงไป พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ลูกโดดเราเป็นสีแดง เพราะว่าเราไม่มีลูกโดดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณมากที่แวะเข้ามาชมคลิปนะคะ